สองพอสองพอ เงาว่าเสียเงิน มันว่าใส่พ่อแม่ สามยืนสามคน บอมันยืนสามคนเสียต่อไปได้ยืนสองได้อยู่ เออลูกเสือพวกนี้มันเลยเปลี่ยนบ่เปลี่ยน คือว่าเสียไปเรียนนอกอย่างแต่ว่าของเขาไม่ลูกเสือ โน่โน่หลบหน่อยโน่ ขอบคุณครับ มูดินออกไปแล้วมาซาไปเออนี่เหลือติเขาห้องเยอะแยะ บ่ได้ บ่ได้เขาห้องเยอะแยะเลย เมื่อกี้เสียไปแล้ว บ่ได้มันก็ติดนี่เขาได้น้อยเดียว เขาห้องเยอะแยะที่แรกเนาะพันสองพัน
ไม่ได้ฟังได้ มาพูด
โอ้ก็เลยฟังคุณ
ฟังคุณ
อยากได้ต้อง เงินเขาเนี่ยเขาเรียนรักหมื่น เห็นสี่ร้อยต่อไป ต่อหาสี่ ต่อหาสี่ เอา ขายาวก็ ยาวเอาพี่ยาวพันเดียวพอเลยอย่าร้องเยอะเขากลัว
ตั้งเลย
มาได้
ตั้งเลย
อ๋อ
เอาลงเอาไปที่ว่าสัน
ไม่กล้าเลยครับเราแล้วเราจะนาเราให้ตังค์เขาเดียวนะ เขาเลยไม่เห็นใจเขาบอกกันเลยคือว่าเราภาษารักหัว คือว่าเขาได้ตัวยกไหนบ้างเขาได้ตัวยกบอกว่าได้ เป็นห้องทั้งนั้น เอาไงเราลงแดงเนี่ยลงแดงกันกี่แค่เขาไปคิดอย่างเตะสองพัน
เอาเขามาชนะเลยที่นี่เอง
เขาก็เสิร์ฟเหมือนแล้วลูกเสิร์ฟอะไรอ่ะ เขาไปกินกันลูกเสิร์ฟแหละทุกคนเออ เสิร์ฟเขานี่กับเซ่เนาะเออ ก็ หมูอ้วน โอ้ยยังเออ คนมาเคยกินมากล้าเลี้ยงถ้าเป็นพวกเขาเนี่ยสบายเลย กินแล้วผมบอกว่า สนามนี้ ได้หมด แกแม่งวิ่งดีชิบหายเลยว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะพี่กับน้องไม่เคยชนะใครนะป๋ายาวป๋ายาว ป๋ายาว ป๋ายาวพี่กับน้องไม่เคยชนะใครตั้งแต่ผมรู้จัก ภาคด้วยดิภาค เทปเทปภาคด้วย ไม่ได้ไลฟ์สดภาคด้วยภาคภาษาพม่า
ฮะ
ภาคภาษาพม่า สวัสดีครับ
ไม่มีพม่า
อ๋อกะเหรี่ยงเหรอ กะเหรี่ยง พูดภาษากะเหรี่ยงดิสวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่ฮะสมาซาอันนี้ชื่อยา
พูดที่อะไรของมันวะ
อยู่ที่ป่า
ฮะ
ฮะ
พูดชัดๆหน่อยสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ
เออ
อันนี้ชนะตะกร้ออยู่ที่สาทองด้วยนะ
เออ วันนี้วันที่
อันนี้ อันนี้วันที่เก้า
เออเดือน
เดือนหนึ่ง
เออพศ
ฮะ
พศ
พศอะไร
พศหกสี่
อ๋อสองพัน
เออสองพันหนึ่งเหรอ
สองพันสองอ๋อสองพันสองพันยี่สิบเอ็ดใช่ป่ะ
เออถูกต้อง
สองพันยี่สองพันยี่สิบเอ็ด
เออสองพันยี่สิบเอ็ดสองพันหนึ่ง
สองพันยี่สิบเอ็ดใช่ป่ะ
เออถูกถูก
เดี๋ยวสอง
เออแม่ไอ้ยาวต่อมัดแขนแม่เลย
ไปจะแตกครับ
เออรู้เรื่องแบ่งไปหมดแล้ว
โอ้เมื่อกี้ไอ้หยับเพชรให้ผม ไอ้หยับเพชรขึ้นมาขึ้นตัวสุดๆ ในภาคหัว ผมบอก มันเกี่ยวอะไรกันเอาลองเอาพอหรอก
อะไรกัน
ตั้งอะไรมา ตั้งอะไรมา เสร็จแล้ว อ่าเสร็จแล้วเราไว้มาแล้วป่ะ มา เอ้มาแล้วป่ะ เราไม่เกี่ยวความเลย เอ้มาแล้วป่ะ เรา เราความมองก็เบี้ยหนู
ข้างในเป็นตออยู่บ่ครับ เออ น่าได้ล่างเนี่ยป้องโยกว่าอะไรนะแต่ว่าป้อง
แกเนี่ยที่เราได้เงินได้มาเอา เดี๋ยวเราได้มาเอา
งานเราลูกเสือลูกสาวอะไร
แล้วแม่ผมก็พี่รอพี่พรดีกันอย่างนี้
เจ้าวันผู้ก็เสิร์ฟ เสิร์ฟได้เห็นปะ แล้วเตะโจ้แตกด้วยอย่างเดียวเลย
แกวนเนี่ย
เจ้าวันขนาดล่างเนี่ย โจ้ เฮ้ย
ที่รวมถึงนะโน่น นั่นเลยครับป่าหนึ่งไอ้โน่
นี่เหรอ มาจาก เดี๋ยว คนลุง พม่าจะบังดิ กะเลียงไม่ใช่พม่า เดียวไหม
สนาสากัวเด
เดียวไหมปล่อยลงเดียวไหม
อันนี้กะเลีย
เดียวไหม
อันนี้เดียว
แต่ห้าฟรี
แต่เท่าไหร่
แต่ห้าฟรี
จะแต่เท่าไหร่ สปอนเซอร์นะแล้วแต่นะหกเจ็ดร้อยเดียวสองเจ็ดสองร้อย
สนามรถ พันหนึ่ง
คนนั้นมาเตะมันจะเตะที่นี่
ย้อยอยากเตะ เดี๋ยวต้องจอคิวนะคิวเยอะ แปรข้ามฟรี ข้ามหัวแปรนะ
ครับฟรี
ข้ามหัวแปร ข้ามขาเขาไม่เป็นหัวแปรหัวแปรได้ไหม ข้ามหกข้ามหมดไม่ใช่หมก เออเดี๋ยวจับจับไป มานี่เลย ถ้าแพ้ขอข้ามข้ามหัวแกถ้าแพ้ขอข้ามหัวแป ได้ไหมสมมติว่าแพ้ขอข้ามขอข้ามหัวแปฝั่งนี้ก็ข้ามหัวแปถ้าแพ้ เตะเท่าไหร่พร้อมกันไม่เตะเยอะ
โยงอีก
ถ้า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 พันหนึ่งมีไลฟ์สด พันหนึ่งมีไลฟ์สด
แล้วส่วนไหนนี่
ไม่เทปเดี๋ยวมันมีภาพไปเห็นเช้าเห็นเออ
เดี๋ยวผมมันไหนแล้วเดี๋ยว
หกร้อยก็ได้หกร้อยเออหกร้อย ร้อย เออมีตังค์เลย ตังค์ถึงว่าวะ
โยงอีกเนี่ยคน
เฮ้ยห้าร้อยเออฮะเดี๋ยวเท่าไหร่ พันหนึ่ง ถ้าแพ้ถ้าแพ้ค่าฟรีนะไม่ถ้าแพ้ค่าหัว
เวลาผมแพ้ไปให้ผมตัวสนะ
ถ้าแพ้ไปไหนตกตัง
ไปสมัยผมบอกว่าตลาดนี่อยู่ที่บอกไม่มีตังค์
เดี๋ยวให้ยาวให้ยาวจบให้
เวลาผมแพ้ถ้าผมแพ้ป่ะ
เมื่อเช้าต่อปลาแป้สอง กินปลาแป้ไอ้แจ็คไอ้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 นั่นเป็นสองเซตเลยปลาเกียวเย็ดเก้นี่เสียด้วยร้อยหนึ่ง ปลาแป้ไม่ ปลาแป้ เห็นแล้วมันเกิดไม่ได้ ถึงเมื่อไรแพ้สองเซต เมื่อที่ไหน ปลาแป้แพ้อยู่เซตสอง ปลาแป้กับปลาเกียวนี่ต่อสองหนึ่ง
ปลาแป้เลยเหรอ
นำฝั่งนั้นนำขาดแล้วแป้ปลาแป้ปลาเจียวนำขาดแล้ว บอกว่าเสิร์ฟนี้เนี่ยเขาขาไม่มีพื้นเลย เข้าหัวไปป๊อกป๊อกป๊อกเรียบร้อยนี่ต้องเสิร์ฟหนีหัวอย่างเดียว
เกมแพ้ไปแล้วสองเซต
แกแกมายกอ่ะแล้วจีบให้ มามาพันร้อยพร้อมกันแล้วจีบให้ หกร้อยไม่ได้ ถ้าสองสองมันต้องพันร้อยถ้าเป็นเดียวเดียวได้ แต่ก็ไม่พูดมาก็ได้แต่ต้องคุยกับกรรมการว่าหกร้อยเขาต้องคุยกับกรรมการ บอกกรรมการ หกร้อยบอกกรรมการเลย แต่แต่ถ้าเสียกรรมการเขาโอเค
อันนี้อันนี้เรียกยังไง
โซกัน ก็ไม่ได้ลูกทำลูกนกเขาก็ได้ คนบริเวณนกพอดี คนแก้ว่ามันลากตรงนี้แต่ ตายสิ ตี ที่ได้ลูกเสือมาเนี่ย กองเรียนไอ้ที่บอ
อ๋อ
ตายเพื่อน
ไปดีเปล่า
เพราะว่าเสร็จจริง
สองสอง
เฮ้ย แปลดีด้วยนะเออ
แจ้อ้วนก็เสิร์ฟดีครับ
เจ้า
เจ้าเจ้าเดียว ผมมือผมเยอะ
แกอะไร
บ่ถึง มาหาเนี่ยว่าใช้ใช้มัดมัดมือ
บ้าไปเล่นเนื้อ เจ้าโอ้มากาเลยนะ